ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินการดำเนินงาน โรงเรียนต้นแบบสถานศึกษาปลอดภัย ประจำปีการศึกษา 2566 โรงเรียน Bannongsarai ตั้งอยู่ที่ 56 ถนนนิคมลำตะคอง ตำบลหนองสาหร่าย อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา นครราชสีมาเขต 4 ผู้อำนวยการโรงเรียน นางมาลัยรัตน์ บุญกระจ่าง ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งสิ้น 295 คน คณะครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 19 คน โรงเรียน Bannongsarai ให้บริการการศึกษาตั้งแต่ชั้นอนุบาลปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ทางโรงเรียนได้เล็งเห็นถึงความสำคัญ การดูแลในด้านความปลอดภัย สุขภาพอนามัย และสภาพแวดล้อม โดยได้ดำเนินงานครอบคลุมทั้ง 3 ด้าน ได้แก่ ด้านที่ 1 อาคารสถานที่ 1. มีนโยบายความปลอดภัยในสถานศึกษาเป็นลายลักษณ์อักษร และประกาศเห็นชัดเจน 2. มีแผนงานและงบประมาณดำเนินการด้านความปลอดภัยในสถานศึกษา 3. มีบุคลากรผู้ดูแลรับผิดชอบด้านความปลอดภัยในสถานศึกษาชัดเจน มีการทำงานประสานความร่วมมือกับชุมชนในด้านดำเนินนโยบายด้านความปลอดภัยในสถานศึกษา 4. มีโครงการหรือการดำเนินการเพื่อรักษาความสะอาด ความเป็นระเบียบเรียบร้อยในสถานศึกษา 5. มีการดูแล สำรวจหรือตรวจสอบความปลอดภัยในสถานศึกษา โดยกำหนดผู้รับผิดชอบ 6. มีระบบป้องกันอันตรายจากไฟฟ้ารั่ว หรือการต่อสายดินในสถานศึกษา 7. มีระบบป้องกันอัคคีภัยในสถานศึกษา เช่น สัญญาณแจ้งเหตุเพลิงไหม้ ถังดับเพลิง ถังทรายดับเพลิง เป็นต้น 8. โรงเรียนมีแผนป้องกันและระงับอัคคีภัยในสถานศึกษา 9. มีการอบรมการดับเพลิงชั้นต้นในสถานศึกษา โดยหน่วยงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ให้กับบุคลากรทั้งหมด ครู นักเรียน นักการภารโรง 10. การฝึกซ้อมดับเพลิง และการฝึกซ้อมอพยพหนีไฟในสถานศึกษา โดยใช้หน่วยงานที่ได้รับการรับรองเป็นผู้ฝึกซ้อม 11. มีการจัดสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมและปลอดภัยในสถานศึกษา เช่น สนามเด็กเล่น สนามกีฬา รั้วโรงเรียน และประตูโรงเรียน 12. มีการจัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมและกระตุ้นจิตสำนึกให้แก่นักเรียนด้านความปลอดภัย 13. มีมาตรการการดูแลเพื่อความปลอดภัยในการเดินทาง เช่น การจัดการระบบจราจร การสวมหมวกกันน็อก การดูแลยานพาหนะรับส่งนักเรียน ใบอนุญาตขับรถยนต์และรถจักรยานยนต์ ด้านที่ 2 สุขอนามัย 1. มีการอบรมเกี่ยวกับการปฐมพยาบาลเบื้องต้น แก่นักเรียนและบุคลากรในสถานศึกษา 2. มีอุปกรณ์ป้องกันอันตรายของเครื่องจักร เครื่องมือ ในสถานศึกษา เช่น เครื่องตัดหญ้า 3. มีห้องพยาบาล และอุปกรณ์ในการปฐมพยาบาลเบื้องต้น ในสถานศึกษา พร้อมผู้รับผิดชอบ 4. มีห้องส้วมและอ่างล้างมือสำหรับนักเรียนแยกชายหญิง 5. การจัดน้ำดื่มที่สะอาด ที่ล้างหน้า ที่ถูกสุขลักษณะ และเพียงพอ 6. มีการจัดที่รับประทานอาหารและที่พักที่เหมาะสมและถูกสุขลักษณะ 7. มีมาตรการป้องกันการเกิดโรคระบาดหรือโรคติดต่อให้กับนักเรียนและบุคลากร มีการเผยแพร่ให้ความรู้เกี่ยวกับการป้องกันการเจ็บป่วย 8. มีมาตรการเพื่อความปลอดภัยสำหรับการเรียนการสอนเกี่ยวกับสารเคมีในสถานศึกษาที่เหมาะสมและปลอดภัย 9. มีการจัดเก็บข้อมูล สถิติอุบัติเหตุ หรือการเจ็บป่วยในสถานศึกษา และการวางแผนป้องกันที่เหมาะสม 10. มีมาตรการป้องกันและควบคุมโรคพิษสุนัขบ้าในโรงเรียน 11. โรงเรียนต้องไม่มีสุนัขในบริเวณโรงเรียน โรงเรียนได้ทำข้อตกลง บันทึกความร่วมมือกับชุมชนในการกำหนดมาตรการ โรงเรียนต้องไม่มีสุนัขในโรงเรียน ด้านที่ 3 ด้านสังคม 1. การสร้างความร่วมมือและกิจกรรมดำเนินการระหว่างชุมชน ผู้ปกครอง หรือหน่วยงานของภาครัฐ เพื่อให้เกิดความปลอดภัยในสถานศึกษา โรงเรียนสร้างความร่วมมือกับทุกฝ่าย ให้การสนับสนุน พร้อมทั้งจัดกิจกรรม เพื่อความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในสถานศึกษา 2. มีหนังสือ ตำรา หรือมาตรฐานเกี่ยวกับความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงานเพื่อใช้ในการศึกษาค้นคว้า เพื่อให้นักเรียนและบุคลากรสามารถเข้าถึงหนังสือได้ง่าย เพื่อใช้ในการศึกษาค้นคว้า ให้เกิดการเรียนรู้และสามารถปรับประยุกต์ใช้ได้จริง 3. นักเรียนจัดตั้งชมรมและสถานศึกษา มีคณะกรรมการความปลอดภัยในสถานศึกษา โรงเรียนได้จัดตั้งชมรมหนูน้อยปลอดภัย เพื่อสร้างวินัยและวัฒนธรรมเกี่ยวกับความปลอดภัย และดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาวขึ้น เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของสิ่งเสพติดในสถานศึกษา 4. มีมาตรการเกี่ยวกับการใช้โทรศัพท์ของนักเรียนให้เหมาะสมกับกิจกรรมการเรียนการสอน โรงเรียนได้มีการกำหนดมาตรการการใช้โทรศัพท์มือถือทั้งที่บ้านและโรงเรียน และได้สร้างข้อตกลงในการใช้โทรศัพท์ 5. เฝ้าระวังการใช้สื่อสังคมออนไลน์ของนักเรียนให้เหมาะสม โรงเรียนมีการเฝ้าระวังการใช้สื่อสังคมออนไลน์ของนักเรียนให้เหมาะสม โดยขอความร่วมมือกับผู้ปกครอง เพื่อให้นักเรียนเล่นโทรศัพท์น้อยที่สุด และโรงเรียนจัดการอบรมการใช้สื่อสังคมออนไลน์ 6. เฝ้าระวังและมีมาตรการดูแลการล่วงละเมิดทางเพศของนักเรียน โดยได้จัดทำมาตรการเฝ้าระวังและมีมาตรการดูแลการล่วงละเมิดทางเพศของนักเรียน โดยการจัดกิจกรรมเสริมสร้างทักษะการคิด วิเคราะห์ การแก้ปัญหาเฉพาะหน้า การตัดสินใจ การให้คำปรึกษาที่ถูกต้อง รวมไปถึงทักษะการป้องกันตัว ให้พ้นจากการถูกละเมิดทางเพศ 7. เฝ้าระวังและสร้างเครือข่ายความร่วมมือกับผู้ปกครอง จิตอาสาสมัครในการป้องกันและเสริมสร้างภูมิคุ้มกันยาเสพติด โรงเรียนมีการป้องกันและเสริมสร้างภูมิคุ้มกันยาเสพติด โดยการขอความร่วมมือกับคณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน และหน่วยงานราชการ ให้ร่วมด้วยช่วยกันในการสร้างภูมิคุ้มกันให้สถานศึกษา 8. เฝ้าระวังป้องกัน ภัยจากอาชญากรรมไซเบอร์ โรงเรียนได้มีการเฝ้าระวังป้องกัน ภัยจากอาชญากรรมไซเบอร์ โดยให้ความรู้นักเรียนในการเลือกบริโภคข้อมูลข่าวสาร ภัยจากสื่ออินเทอร์เน็ต จัดกิจกรรมเสริมสร้างความสนใจ หรือสร้างแรงจูงใจในการใช้คอมพิวเตอร์ อินเทอร์เน็ต อย่างสร้างสรรค์